พิงกี้เคลื่อนไหวหลังแม่แตงโมถอนใบมอบอำนาจอัจฉริยะฟ้องคดีแตงโม จากกรณีที่เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2565 แม่แตงโมพร้อมรองหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ได้เดินทางมาที่ศาลจังหวัดนนทบุรีเพื่อยื่นต่อผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลจังหวัดนนทบุรียกเลิกหนังสือมอบอำนาจในการฟ้องคดีแตงโมของนายอัจฉริยะที่ยื่นฟ้องตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 288 289 และ 290 โดยแม่แตงโมได้บอกว่าส่วนตัวของแม่เองไม่ได้กังวลเพียงแค่ยังไม่ได้นอนจึงทำให้ดูเพลียส่วนที่อัจฉริยะฟ้องไปตอนนี้ไม่สามารถใช้คำว่าเชื่อใจได้แต่แม่ไม่ได้โกรธยังคงพูดคุยได้ตามปกติแค่ไม่ได้เห็นเอกสารหลักฐานจากนายอัจฉริยะความรู้สึกส่วนตัวตอนนี้ไม่ได้อยากฟ้องคดีฆาตกรรมจากข่าวที่เกิดขึ้นค่ะก็ส่งผลให้นางเอกสาวพิงกี้สาวิกาชัยเดชได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ข้อความลงเพจ Facebook ส่วนตัวถึงนายอัจฉริยะโดยมีเนื้อหาใจความว่าผมทำเพื่อเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาพูดไม่ได้แล้วเครดิตลุงอาจอัจฉริยะให้กำลังใจนะคะลุงอาจทางด้านแฟนๆต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายค่ะพร้อมกับส่งกำลังใจให้กับนายอัจฉริยะอย่างคอมเมนต์ที่ว่าส่งกำลังใจให้ลุงค่ะสู้ๆค่ะเหลือแค่คุณอัจฉริยะทีมลุงอาจสู้ๆค่ะลุงอาจช่วงนี้ไม่มีอะไรดีไปกว่าการให้กำลังใจกันค่ะขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจค่ะขอบคุณคุณอาจค่ะขอเป็นกำลังใจให้อีกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ